วันนี้จะจ้าพามาดูคันนี้นะครับ Nissan Navara NP สามร้อย ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ รถคันนี้เป็นรถมือเดียวเลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่หารถเวทไม่เกิน สามแสน บาท แล้วได้ สี่ ประตูมีหลังคาอเนกประสงค์เกียร์ธรรมดานะครับ นับว่าเป็นความโชคดีแล้วครับที่เจอคลิปนี้รอบตัวรถนะครับจ้าจ้าเนี่ยตัวจ้าจ้าเองเนี่ยมีทำการเก็บสีตรงนี้อ่ามันจะเป็นแผลเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวจ้าจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ และตรงนี้คันนี้จะได้ยางกู๊ดเยียร์มานะครับ กู๊ดเยียร์ สองหกห้าหกแปด ยางดาที่ สี่สิบสอง ปี สองหนึ่ง คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดห้า D T I V G S Turbo นะครับอ่ะไปดูเลขไมล์พร้อมกันครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ กิโลคันนี้มาพร้อมกับรหัสเครื่องยนต์ วาย ดี ยี่สิบห้า DDTi นะครับ คันนี้ผ่านการทำสปาภายในแล้วเรียบร้อย ภายในสวยสะอาดครับ มีแอร์หลังทำให้ผู้โดยสารด้านหลังสะดวกสบาย อ่ะ ขออนุญาตนะครับ โอเค เครื่องมือเราจะอยู่ใต้นี้นะครับ มีแม่แรง คันนี้ได้เป็นพรมกระดุมมาด้วยนะครับผม โอเค มีที่วางแก้วน้ำสองจุด สำหรับตรงนี้คือความโชคดีมากนะครับ เพราะว่าตอนที่เราออกรถแล้วถ้าสมมติว่าเราไปติดตั้งหลังคาตัวเนี้ยคือมีมูลค่าสูงมาก แล้วหลังคาตัวเนี้ยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพราะเป็นเหล็กวัสดุที่ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ เป็นหลังคายี่ห้อนี้นะครับ สามมิตรเซ็นเตอร์ ศูนย์ สอง เก้า สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง ขีดสาม ตัวเวอร์ชั่น S Plus V สอง อ่า คันนี้นะครับเป็น Nissan Navara เกรด EL อ่า โอเค นี่เลย ทุกอย่างพร้อมใช้งาน รายละเอียดตัวถังนะครับ ฝั่งนี้ครับผม สติกเกอร์ Caliber คันนี้โชคดีมีคิ้วกันศาสตร์ให้ด้วยครับผม จอจอกลาง KENWOOD และระบบแอร์ออโต้เกียร์ธรรมดา หก สปีด ความสะดวกสบายด้วยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ทางด้านซ้ายจะเป็นเกี่ยวระบบเกี่ยวกับระบบ Entertainment นะครับ และข้างขวา Cruise Control ระบบล็อกความเร็วรถยนต์ขณะขับขี่ ทางไกล โอเค ต่อไปนะครับ ไปดูห้องเครื่องนะครับ และหลังจากนั้นจ้าจ้าจะพาไปฟังเสียงเครื่องยนต์นะ หม้อลมเบรก รายละเอียดตัวถัง กระปุกฉีดน้ำฝน กระปุกน้ำมัน power ที่เปิดฝาหม้อน้ำ แบตเตอรี่ กระปุกหม้อพักน้ำสำรอง ระบบ เอ บี เอส รายละเอียดตัวถังกล้องเข้าไปใกล้ๆตรงน็อตฝากระโปรงเลยครับผม โอเค รถคันนี้นะครับ ใช้ระบบน้ำยาแอร์ เอช เอฟ ซี หนึ่งสามสี่ เอ นะครับผม ผ่านมาตรฐานมอกปี สองห้าห้าศูนย์ ถึง สองห้าห้าสี่ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ โอเค สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อจ้าจ้าได้โดยตรงเลยนะครับ เดี๋ยวจ้าจ้าจะขึ้นรายละเอียดการผ่อนนะครับ ไว้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เบอร์ติดต่อจ้าจ้านะครับ ศูนย์ หก สาม สาม ห้า เก้า เก้า แปด สอง หก จ้าจ้านะครับ และ ไลน์ ไอ ดี เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ รถคันนี้นะครับ สามารถชมตัวรถได้ที่ซอยรามคำแหง สามสิบเก้า ซอยวัดเทพลีลานะครับ ขอบคุณครับ